สวัสดีครับกับผมในร้อยฐานพันธ์ชงชั้นปีที่3ตอน2เลขที่27ครับ สวัสดีกำลังพลทุกนาย วันนี้ผมจะมาพูดถึงยุทธการในการตั้งรับ สถานการณ์ กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังส่วนหนึ่งของพันยวที่123มีกำลังประมาณ1กองร้อยเคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือมุ่งสู่บ้านลุงไม้บ้านโคกประชายและบ้านชะอม เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่ อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกข้าศึกสามารถเพิ่มเติมกำลังได้1หมวดภายใน4ชั่วโมง จากบ้านห้วยสงครามพิกัด QR 2588 ในบริเวณนี้ จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการยึดอำเภอปากพลีต่อไปกำลังฝ่ายเรา ร้อยวุฒิเบาที่1เป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตก ทางด้านขวาตั้งรับใน26 1100 สค65บริเวณบ้านเขาปอพิกัด QR 300930 ถึง QR 315930 ในบริเวณนี้ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต รับมอบฉากการยิงจากคอเบตจำนวน1ฉาก หมวดปืนที่2เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออก ทางด้านซ้ายตั้งรับใน26 1100 สค65ตั้งแต่บริเวณพิกัด 300 937 ถึง QR 307 937 เพื่อป้องกัน ต้านทานและ ทำลายข้าศึกในเขตหมวดปืนที่3เป็นหมวดหนุนตั้งรับใน26 1100 สค65บริเวณบ้านเขาปอตั้งแต่พิกัด 308907 ถึง QR 316937เตรียมการสนับสนุนการปฏิบัติเมื่อสั่ง 4 หมู่ช่างโจมตีที่1อยู่ในการควบคุมของกองร้อย 5 หมู่ปืนโจมตีที่3ขั้นต้นเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดปืนที่3อยู่ใน ความควบคุมของกองร้อย 6 หมวดโค60ช่วยส่วนรวมเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดหนุน คอควายหน่วยแยกและหน่วยสมทบ ตามการจัดเฉพาะกิจ 2 ภารกิจหมวดหมายเลขที่1เป็นความพยายามหลักตั้งรับทางทิศตะวันตกทางขวาใน26 1100 สค65ตั้งแต่พิกัด QR 303 933 ถึง QR 303 933 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต 3 การปฏิบัติแนวความคิดในการปฏิบัติเจตนารมณ์ของผบ.ร้อยต้องการยึด รักษาพื้นที่เพื่อป้องกันและยับยั้งข้าศึกโดยใช้ภูมิประเทศที่ได้เปรียบประกอบกับการใช้ระบบฉากขัดขวางรวมทั้งอาวุธยิงสนับสนุนทำลายความเสียหายให้แก่ข้าศึกให้มากที่สุดเจตนารมณ์ของผู้บังคับหมวดเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกและทำลายความเสียหายให้แก่ข้าศึกมากที่สุดกลยุทธ์หมวดปืนเล็กที่1ทำการตั้งรับโดยการวางกำลัง3หมู่ปืนเล็กเรียงกันให้หมู่ปืนเล็กที่1เป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลางหมู่เล็กที่2อยู่ทางขวาและหมู่เล็กที่3อยู่ทางซ้ายหมู่ปืนกลสนับสนุนหมู่ปืนเล็กโดยให้เข้าที่ตั้งยิงทางปีกในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่2 4 การยิงลำดับความเร่งด่วนของอาวุธยิงสนับสนุนทำการยิงให้กับหมู่เลขที่1และ 2 3 ตามลำดับพอไปเดชช่วยส่วนรวมมอบฉากการยิงให้หมู่เลขที่1และหมู่หลักจำนวน1ฉากภารกิจหน่วยรอง1หมู่เลขที่1ความเป็นความยาวอยู่ย่านการตั้งรับใน26.0 สค65ตั้งแต่บริเวณพิกัด QR 303833 ถึง QR 303833 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่เลขที่2เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางขวาตั้งรับใน26.11.00 สค65ตั้งแต่บริเวณพิกัด QR 303933 ถึง QR 303933 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมู่เลขที่3เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางซ้ายตั้งรับใน26.00 สค65พิกัด QR 303733 ถึง QR 303733 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต 4 หมู่พลกลหมู่กลเป็นความพยายามสนับสนุนตั้งรับใน26.00 สค65ให้ตั้งยิงทางปีกขวาในพื้นที่ของหมู่เล็กที่2พจตถอาวุธยิงต่อสู้รถถังอยู่ในความควบคุมของหมวด คำแนะนำในการประสานทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกในเวลา 26.00 สค65รายงานทันทีเมื่อพบข้าศึกในพื้นที่ความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่บ้านหมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละ1นายนำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงม็อบเขตการยิงถากถางพื้นยิง ตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นวางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคลจัดทำแผนการยิงของหมู่และแผนจดระยะของทหารดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคง ทุกหน่วยระมัดระวังในการใช้เสียงและแสง 4 การช่วยรบทั่วไปขบวนสัมภาระของกองพันตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องพิกัด QR 35950ในบริเวณนี้ขบวนสัมภาระรบของกองร้อยตั้งอยู่บริเวณพิกัด 314 937ขบวนสัมภาระ พักของกองร้อยอยู่ใน ความควบคุมของกองพันบริเวณพิกัด QR 315 950ยุทโธปกรณ์และบริการสป1ให้ทหารรับประทานอาหาร ร้อนตามวงรอบเสบียงและสะสมเสบียงคอตามพิกัดไว้ที่กองร้อย1กองร้อย1วันสป5อัตรากระสุนที่ใช้กระสุนปืนเล็กและปืนกลตามอัตรากระสุนมูลฐานคอไปเดช มิลลิเมตร70นัดต่อกระบอกต่อวันคอ60มิลลิเมตร60นัดต่อกระบอกต่อวัน การส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาล การส่งกลับใช้ทางพื้นดินเป็นหลักที่พยาบาลของกองพันตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองพันที่พยาบาลของกองร้อยตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองร้อยที่ปฐมพยาบาลของหมวดอยู่ที่พิกัด QR 416837 ในบริเวณนี้ การกำลังพลทุกหน่วยสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งถึงทกร้อยก่อน 07:00 ทุกวันกิจการพลเรือนห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎร์โดยเด็ดขาด 5 การบังคับบัญชาและการสื่อสารการบังคับบัญชาทกร้อยตั้งอยู่พิกัด QR 36937ตกหมวดและตกหมวดอยู่บริเวณพิกัด QR 46837กรณีผู้บังคับหมวดไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้ให้รองผู้บังคับหมวดและผู้บังคับหมู่ปืนกลปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตลอดการตั้งรับสัญญาณยิงฉาบป้องกันขั้นสุดท้ายในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนใช้ผู้แดงสี ผู้สีแดงสองช่อหยุดยิงตามคำสั่งนามเรียกขานผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่1ใช้ทองคำ1รองผู้บังคับหมวดใช้ทองคำ11ผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้ทองมาผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่1ใช้ทองมี1ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่2ใช้ทองมี2ผู้บังคับหมู่เล็กที่3ใช้ทองมี3สัญญาณบอกฝ่ายสัญลักษณ์ผ้าพันคอหน่วยกิจสีฟ้า เสียงสัญลักษณ์ถามเดินไกลต่อเสาไฟ สัญญาณถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจมีใครสงสัยอะไรบ้างสอบถามในเวลานี้หากไม่มีขณะนี้เวลา 25:30 สค 65เชิญทุกส่วนแยกย้ายครับ